ที่บ้านลำผักโคน หมู่บ้านชายป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ ดำรงชีพด้วยการทำไร่ข้าวโพด พิธีฝังศพเพิ่งจะเสร็จสิ้น หักใจเสียเถอะวะชด พี่เชื้อแกสร้างบุญมาเท่านี้ เจ้าชดเพิ่งจะสูญเสียพ่อแท้ๆไปด้วยโรคหัวใจวาย ด้วยอายุเพียง 43 ปี การตายของลุงเชื้อเท่ากับต้องสูญเสียแรงงานสำคัญของครอบครัวไป ทำไม่ไหวก็จ้างคนเขามาช่วยก็ได้นี่หว่า ในงานนี้ลุงทัพก็มาร่วมในพิธีฝังศพด้วย แกเป็นคนมาจากหมู่บ้านอื่น ที่มาทำไร่ข้าวโพดอยู่ที่นี่ แต่ผม ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปจ้างเขานะสิลุง ก็คงทำกันเท่าที่ทำไหวแหละลุง ดูอย่างลุงสิ 40 ไร่ ลุงยังทำคนเดียวได้เลย เป็นความจริงที่เจ้าชดพูด ลุงทัพทำไร่ข้าวโพด40 ไร่เพียงลำพังคนเดียว แกไม่เคยจ้างใครมาช่วยแม้สักคนเดียว แกจะออกทำไร่แต่เช้า หลายคนแปลกใจจนเอ่ยปากว่าแกขยันจนเกินวัย50ของแก แต่ไร่ลุงทัพอยู่ห่างจากหมู่บ้านมากโขอยู่1 กิโลเห็นจะได้ แต่เดิมมันเป็นป่า แกก็ถากถางมันเพียงคนเดียว ดังนั้นสภาพรอบข้าง เลยยังคงเต็มไปด้วยป่ารกชัฏ แกทำไร่อยู่อย่างโดดเดี่ยว คล้ายตัดขาดจากโลกภายนอก แต่กระนั้น แกก็ให้ความช่วยเหลือเป็นอันดีกับคนในหมู่บ้านทุกคน ทุกครั้งที่มีงานศพ แกก็จะไปช่วยงานเสมอ งานศพเป็นงานสุดท้ายในชีวิตคนเรา เราจะไปดูใจกันเป็นครั้งสุดท้าย ลุงชดพูด คำพูดของแกก็น่าศรัทธาอยู่ไม่น้อย นี่กระมังที่มีงานศพ แกมักจะไปช่วยไม่ขาด นอกจากนี้ลุงทัพ ยังเป็นหมอรักษาทางสมุนไพร ชาวบ้านหลายคนแล้วที่ป่วย ก็มาให้แกช่วยรักษา ครั้งมาอยู่ใหม่ แกไม่ค่อยจะสุงสิงกับใคร จนดูแกเป็นคนลึกลับไปเลย เมื่อแกออกสังคมกับคนในหมู่บ้าน แกก็กลับเป็นที่รักใคร่ของทุกคน แต่หลายคนก็ยังสงสัยในการทำไร่ข้าวโพดของแกอยู่ ลุงทำมันคนเดียวจริงๆหรือ อ้าว ก็ข้าอยู่คนเดียว แล้วข้าจะไปทำกับใครเล่าโว้ย แต่มีข่าวว่าลุงทับชอบเข้าไปในป่าช้าหลายๆครั้งในตอนกลางคืน เมื่อมีคนถาม แกก็จะตอบให้ทุกคนหายสงสัย ข้าไปฝึกสมาธิ ไปฝึกปลงอนิจจังของข้าบ้างสิวะ ที่สงสัยกันจัง หลายคนจึงพอจะเข้าใจว่าทำไมแกจึงไม่มีลูกเมีย ในเวลาว่างลุงทับจึงมักจะนำสมุนไพรแปลกๆใหม่ๆมาทดลองสกัดเป็นยาอยู่เสมอ จนกระทั่งคืนหนึ่งที่บ้านเจ้าชด ลูกเป็นมากนะพี่ ฉันว่าพาไปให้ลุงทับแกช่วยรักษาเถอะ ลูกตัวร้อนจีเลย ลูกเจ้าชดเกิดเป็นไข้ตัวร้อน แต่นี่มัน3 ทุ่มแล้วนะ ไม่รู้ว่าแกจะนอนหรือยัง คงยังแหละพี่ เจ้าชดจึงอุ้มลูกเดินทางไปบ้านลุงทับทันที ที่บ้านลุงทับ แสงตะเกียงกระป๋องยังสาดลอดออกมาตามฝาฟากไม้ไผ่ แสดงว่าแกยังไม่นอน ลุงทับ ลุงทับ เรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงขานรับ แกไปไหนของแกนะ หรือว่าจะไปที่ไร่ และแล้วเขาก็ได้ยินเสียงขุดดิน ดังแว่วอยู่ในความมืด มาจากทางไร่ของลุงทับ เจ้าชดเดินไปยังทิศทางนั้น จึงบ่นด้วยความแปลกใจ โอ้โห มืดค่ำยังทำไม่หยุดอีกแล้วเนี่ย จะขยันมากไปแล้ว คืนนี้ใช่จะมืดเสียทีเดียว และแล้วตรงกลางไร่นั่นเอง ภาพลุงทับกำลังยืนอยู่กับคน5-6 คนทำท่าสั่งงานชี้โบชี้เบเจ้าชดแปลกใจ และอยากรู้ว่าใครในหมู่บ้านที่แอบมารับจ้างให้กับลุงทับในเวลากลางคืนเช่นนี้ เจ้าชดแอบย่องเข้าไปดูไกลๆจนลืมนึกถึงลูกที่กำลังไม่สบาย ไหนแกบอกว่าทำไร่คนเดียว และแล้วเจ้าชดก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อหนึ่งในคนงานเหล่านั้นคือพ่อของเขาเอง เขาตกตะลึงอยู่นานพอดู จากนั้นก็เปลี่ยนมาเป็นขนลุกซู่ เพราะคนเหล่านั้นล้วนตายไปแล้วทั้งสิ้น นี่มันอะไรกัน เขาถูกผีหลอกหรือไง แล้วลุงทัพทำไมถึงยืนพูดคุย และสั่งงานมันได้อย่างนั้น ผีหรือศพพวกนั้นจับจอบจับเสียมทำงานอย่างเอาเป็นเอาตาย ภายใต้คำสั่งลุงทับ เจ้าชดรีบอุ้มลูกกลับบ้านทันที จากนั้นเขาก็ออกมาอีกครั้ง ลุงแกไม่อยู่พรุ่งนี้เช้าค่อยไปใหม่ พี่มีธุระข้างนอกเดี๋ยวมานะ ธุระอะไรดึกๆดื่นๆล่ะพี่ เจ้าชดกลับไปดูภาพเหตุการณ์สยองขวัญนนั้นจนใกล้รุ่งสาง ในที่สุดพวกมันก็หยุดทำงาน ภายใต้คำสั่งของลุงทัพ ใกล้สว่างแล้วพวกเองหยุดได้ จากนั้นพวกมันก็เดินเป็นทิวแถว หายเข้าไปในป่ารกทึบ ด้วยยาของข้าพวกเองจะไม่มีวันเน่าเปื่อย พวกมันแยกตัวกันหลบนอนตามสุมทุมพุ่มไม้หนาๆ จากนั้นเจ้าชดก็เห็นลุงทัพ เอาขวดน้ำยาสมุนไพรออกมาบริกรรมคาถา สุดท้ายแกเอามันกรอกปากพวกมันทุกตัว พรุ่งนี้ตอนดึกเองจะต้องมาทำงานให้ข้าอีกกินซะ เจ้าชดแอบดูพฤติกรรมความเป็นอยู่พวกมันหลายคืน เพื่อความแน่ใจเขาไปแอบขุดศพคนเหล่านั้น ซึ่งศพของแต่ละคนได้หายไปหมด มันเอาศพไปใช้งานจริงๆด้วย มันเลือกเอาแต่ศพที่ยังหนุ่มสาว มีหน้าล่ะถึงมางานศพเรื่อยเพื่อมาดูลาดเลานี่เอง เจ้าชดรู้สึกสงสารศพเหล่านั้นอย่างจับใจ โดยเฉพาะศพของพ่อ ตายไปแล้วแทนที่ร่างกายจะได้พักผ่อน มึงกลับเอามาใช้งาน เจ้าชดไม่ยอมเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง จนกระทั่งคนในหมู่บ้านเกิดล้มเจ็บตายไปอีกคนหนึ่ง เดาไม่ผิดจริงๆเดี๋ยวมันต้องมา ลุงทัพมาช่วยงานศพตามความคาดหมาย เสียดายยังหนุ่มแน่นอยู่แท้ๆจ้ะพี่ทัพ คืนนั้นเองหลังจากพิธีฝังศพ เจ้าชดมาดักรออยู่ที่ป่าช้า และไม่นานลุงทัพก็มายังหลุมศพฝังใหม่ทันที เพื่อเอาศพไปใช้งาน หลังจากสะกดวิญญาณแกก็รีบทำการขุดทันที แกใช้น้ำยาสมุนไพร ลงอาคมของแกนั่น ปลุกคนตายนั้นขึ้นมาอีกครั้ง เจ้าชดมองดูภาพเหล่านั้นด้วยความสะเทือนขวัญ เจ้าศพเดินได้เดินตามแกไปอย่างว่าง่าย แต่ครั้งนี้มันไม่ได้มามือเปล่า ความคิดที่จะปลดปล่อยอิสรภาพของวิญญาณผีเหล่านั้นผุดขึ้นมาในสมอง เจ้าชดเดินตามไปห่างๆอย่างไรที่ศพทาสกำลังทำงานกันอยู่อย่างไม่รู้เหน็ดรู้เหนื่อย เขารอจนใกล้รุ่ง จนพวกมันทำงานจนเสร็จ กระป๋องน้ำมันเบนซินและไฟแช็กถูกนำออกมา เขาคิดอยู่ครู่หนึ่ง เผาศพเหล่านี้ทิ้งให้หมด ใครจะรู้ว่าเป็นเรา ทางด้านลุงทัพขณะกำลังจะเข้านอน ใครวะ ผมไอ้ชดเอง เมื่อเจ้าชดเปิดประตูเข้ามา เจ้าชดเปลี่ยนใจจากการทำลายศพมาจัดการกับลุงทัพแทน พอกันทีไอ้คนกินแรงศพ แล้วเจ้าชดก็รีบออกจากบ้านทันที ทิ้งเปลวไฟและความร้อนไว้เบื้องหลัง ขืนปล่อยไว้มึงก็จะไปรบกวนดวงวิญญาณของชาวบ้านเขาอีกนะสิ เอาโหสิเถอะ วัดจีนในปี 2505 ถึง 2506 ที่ผมบวชอยู่นั้น ภายในบริเวณวัดมีต้นไม้ใหญ่ เช่นมะม่วง มะกอก สมอพิเภก มะขามสำโรง รวมแล้วมากมายหลายสิบต้น เฉพาะทางป่าช้าท้ายวัด ที่ผมกับหลวงพ่ออ่องอาศัยอยู่นั้น จะมีหมู่ไม้ดังกล่าวขึ้นอยู่อย่างหนาแน่นกว่าบริเวณอื่น และผมกับหลวงพ่ออ่อง พระผู้เคร่งในกรรมฐาน ได้ยึดเอาศาลาปรกสำหรับใช้สวดศพในบริเวณป่าช้า เป็นที่บำเพ็ญสมณกิจลำพังเพียงสององค์ ก็อย่างที่เคยบอกไว้ว่า วัดในเขตเทศบาลเมืองอยุธยาด้วยกัน ในยุคที่ผมบวชอยู่นั้น พูดถึงเรื่องการสวดศพ หรือมีศพเข้าวัดมากที่สุดละก็ วัดจีนจัดว่านำหน้ามาเป็นที่หนึ่ง พระที่วัดจึงไม่ค่อยว่างเว้นจากการสวดศพ จนได้รับฉายาจากชาวบ้านและวัดใกล้เคียงว่า พระวัดจีนคือพระกินผี ผมอยู่กับหลวงพ่ออ่อง ที่ศาลาสวดศพในป่าช้า ล่วงเข้าพรรษาที่สอง พอออกพรรษารับกฐินแล้ว เม็ดฝนบนฟ้าก็โปรยปลายมาเกือบทุกวันตลอดพรรษา เริ่มขาดตอนสางซาถอยห่าง เนื่องด้วยฤดูฝนจะอำลา พอย่างเข้าเดือนอ้ายเดือนยี่ บริเวณลานพื้นของวัดทั่วไปก็แห้งสนิท ลมหนาวโบกโชยพลิ้วอยู่ไปมาทุกคืน ใบไม้ร่วงหล่นเกลื่อนกลาดไปทั่วแนวป่าช้า ที่ข้างเมรุเผาศพ ใต้ต้นสำโรงใหญ่ ดูเหมือนจะรกรุงรังกว่าเพื่อน หลวงพ่ออ่องเห็นควรว่า ควรจะพัฒนาจัดการให้มันโล่งสะอาดสักที ดังนั้นเราทั้งสองจึงพากันไปถากถางทำความสะอาดที่ตรงนั้น กำลังทำงานเพลินๆได้เหงื่อ หลวงพ่อก็ไปขุดเอาหัวกะโหลกของใครขึ้นมาก็ไม่รู้ การพบกะโหลก ทำให้ผมกับหลวงพ่อเกิดความสนใจเอามาก จึงพากันขุดบริเวณนั้นให้ลึก และกว้างออกไปอีก เพื่อค้นหาส่วนอื่นของศพ แต่ปรากฏว่าไม่เจอกระดูกส่วนอื่นเพิ่ม ในบริเวณนั้นเลย หลวงพ่อได้นำกะโหลกนั้นมาชำระล้างดินที่จับเกลอะอยู่ออกจนเกลี้ยง เมื่อเช็ดแห้งแล้ว ก็เอามาพิจารณาดูกะโหลกนั้น เป็นกะโหลกของคนในวัยหนุ่มสาวแน่ๆ เพราะสังเกตจากฟันที่ยังเรียงรายอยู่อย่างเป็นระเบียบครบทุกซี่ ส่วนบนแถบขวาของกะโหลกมีรอยถูกตีด้วยของแข็ง ยาวเกือบ2 นิ้ว มีรอยร้าวบุ๋มลึกลงไป แต่ไม่ถึงกับทะลุ ส่วนล่างของขอบกะโหลก มีข้อต่อกระดูกติดอยู่เพียง3ข้อ ข้อสุดท้ายมีรอยตัดด้วยของมีคมอย่างเห็นได้ชัด หลวงพ่อได้นำกะโหลกนั้นไปลงแลกเกอร์เป็นเงาวับ และเอาไม้มาทำเป็นฐานอย่างดี สวมกะโหลกนั้นไว้ตรงข้างห้องนอน เวลาแขกไปใครมา หลวงพ่อมักจะนำกะโหลกนี้ออกมาตั้งโชว์ให้ดูเสมอ แล้วช่วงไม่ถึง10 วัน ความลับที่ว่ากะโหลกนั้นเป็นใคร มาจากไหน ก็ถูกเปิดเผยขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อ โดยวิญญาณของผู้ตายเอง เป็นผู้นำเรื่องราวของเขา มาบอกกล่าวกับหลวงพ่อทางนิมิต หลวงพ่อเปิดเผยว่า คืนนั้นพอสวดมนต์ไหว้พระเสร็จ ก็เข้านั่งสมาธิอีกชั่วโมงเศษๆอย่างที่เคยทำเป็นกิจวัตรมาทุกคืน พอออกจากสมาธิก็กรวดน้ำแผ่เมตตาแก่สัตว์ทั้งหลายและบรรดาผี และไม่ลืมย้ำจำเพาะเจาะจง ไปถึงวิญญาณที่เป็นเจ้าของกะโหลกนั้นด้วย จากนั้นก็จำวัดแล้วหลับไป ในขณะที่หลับนั้น หลวงพ่อก็เกิดนิมิตฝันไปว่า ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่ง นุ่งกางเกงสีดำ ใส่เสื้อเชิ้ตสีฟ้า สวมรองเท้าผ้าใบสีกากี เดินเข้ามาพบท่านในกุฏิ หลวงพ่อเห็นชายหนุ่มคนนั้นครั้งแรก ทำเอาท่านตกใจมาก เพราะชายผู้นั้นเดินมาอย่างผีหัวขาด มีแต่ลำตัวไม่มีหัวอยู่เลย พอมาถึง ผีหัวขาดคนนั้นได้ก้มลงกราบหลวงพ่อ3 ครั้ง แล้วกล่าวช้าๆ ชัดถ้อยชัดคำกับหลวงพ่อว่า หลวงพ่อครับ หลวงพ่อคงอยากทราบว่าผมเป็นใคร อย่าได้สงสัยเลย ผมเองคือเจ้าของกะโหลกที่หลวงพ่อขุดเอามา และหลวงพ่อก็คงอยากรู้อีกว่า เรื่องของผมไปไงมาไง ถึงได้มาตายเป็นผีหัวขาดเช่นนี้ แล้วผีหัวขาดคนนั้นก็ได้เล่าประวัติของมันให้หลวงพ่อฟังว่า ผมเองชื่อหาน เหล่าวิไล บ้านเดิมอยู่ทับคล้อ อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตรโนน เมื่อ 15 ปีก่อน ในตอนนั้นอายุเพิ่งจะย่าง 25 ปี ได้เดินทางเข้ากรุง ไปสมัครเข้าเป็นคนงานในบ้านของเฒ่าแก่ เจ้าของกิจการฟาร์มไก่แห่งหนึ่ง แถวสมุทรปราการ พออยู่นานไป เฒ่าแก่เห็นความดี จึงไว้เนื้อเชื่อใจ เลยเข้านอกออกในได้อย่างสบายภายในบ้านของเฒ่าแก่ เฒ่าแก่มีลูกชายหญิงอยู่หลายคน ส่วนมากก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้วทั้งนั้น ในจำนวนลูกสาวของเฒ่าแก่นั้น มีอยู่คนหนึ่ง ชื่อกิมลี จัดว่าสวยที่สุด ผมเองนึกชอบกิมลีตั้งแต่วันเข้าทำงานใหม่ๆแล้ว จึงพยายามทำทุกอย่างให้ฝ่ายสาวเข้าใจในความหมาย แล้วในที่สุด ผมกับกิมลีก็แอบได้เสียกัน และได้เสียกันมาร่วมเดือน แล้ววันตายของผมก็มาถึงอย่างไม่คาดคิด คืนหนึ่ง เฒ่าแก่ไม่อยู่บ้าน ผมก็ลอบเข้าหากิมลิ้มเหมือนอย่างที่เคยมา แล้วขณะที่กำลังมีอะไรกัน เฮียชัย ซึ่งเป็นพี่ชายคนโตของกิมลี ไม่ทราบว่าพรวดพลาดเข้ามาในห้องได้อย่างไร ตามปกติ เฮียชัยไม่ค่อยจะกลับมาบ้านบ่อยนัก เพราะส่วนมากจะไปคลุกคลีตีโมงอยู่ตามบ้านเพื่อนฝูง ตามประสาคนเกเรสันดานพาล อาทิตย์หนึ่งเฮียชัยจะกลับมาค้างบ้านไม่เกิน3 คืน แล้วคืนนั้นเป็นด้วยเหตุใดไม่ทราบ เฮียชัยกลับพรวดพราดเข้ามาในห้องของน้องสาวอย่างไม่คาดไม่คิด เมื่อมาเห็นบาดตาเช่นนั้น เฮียใช้ถึงกับถลึงตาลุก ผมเองกับกิมลีก็ตกใจและกลัวเฮียใช้จนหน้าซีด เฮียใช้โดดเข้ามาเตะผมกับกิมลี ไปคนละทีสองที ผมเองยกมือไหว้ปลกปลก บอกเฮียอย่าทำผมเลยผมยอมรับผิด เฮียใช้พูดขึ้นว่า กูไม่เอาผิดอะไรมึงหรอก ว่าแต่ว่าคืนนี้กูมีธุระด่วน แต่ต้องเอามึงไปเป็นเพื่อน รีบแต่งตัวไวๆ จะไปกันเดี๋ยวนี้แล้ว ผมไม่อาจขัดขืนได้ จึงแต่งตัวขึ้นรถเก๋งไปกับเฮียชัย ตอนนั้นผมไม่เฉลียวใจสักนิด ว่ามันเป็นแผนของเฮียชัย ที่จะหลอกเอาผมไปฆ่า เฮียชัยขับรถเร็วอย่างกับพายุ พาผมมุ่งหน้าไปจังหวัดอยุธยา ตอนที่นั่งมา ผมกับเฮียชัย ต่างคนต่างขรึม ไม่มีการพูดจาเลย เฮียชัยแวะไปรับเพื่อนของมันที่ตลาดหัวรอ คนทั้งสอง ได้เอารถ พาผมไปที่บึงพระราม พอรถจอดเท่านั้น คนทั้งสองก็ลากผมลงจากรถ แล้วทั้งสองก็บรรเลงทั้งหมัดทั้งตีนประเคนเข้าใส่ ถึงผมจะยกมือไหว้อ้อนวอนยังไง ทั้งสองก็ไม่ฟังเสียงแล้ว ขณะที่มันหอบแหกๆอยู่นั้น โดยไม่คาดคิด เฮียชัยวิ่งไปเอาเหล็กแฉลงที่ท้ายรถมาตีลงมาที่หัวผม เพียงโพละเดียวผมก็สลบเหมือด แล้วคนใจอำมหิตทั้งคู่ ก็ปรึกษากันว่าจะจัดการยังไงกับศพของผม ในที่สุดเพื่อนของไอ้ชัย ที่มีบ้านอยู่อยุธยาก็ชี้แนะว่า เพื่อป้องกัน ไม่ให้ใครจำศพได้ ควรตัดหัว เอาศพไปฝังในที่แห่งหนึ่ง ส่วนลำตัวนั้นก็โยนทิ้งแม่น้ำไป ไอ้ชัยได้ใช้มีดตัดคอผมขาดออกจากลำตัว ตามคำแนะนำทันที จากนั้นทั้งสอง ได้นำส่วนลำตัวของผม ไปโยนทิ้งแม่น้ำที่หน้าวัดสุวรรณาคงคาราม แล้วทั้งสองก็ขับรถเข้าไปจอดที่ใต้ต้นโพ ภายในวัดจีน ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับวัดสุวรรณ ห่างกันเพียงไม่กี่เส้น ที่สุดคนทั้งสองก็หิ้วหัวของผม พร้อมกับเหล็กแฉลง ย่องเข้าไปในป่าช้าวัดจีน แล้วใช้แฉลงขุดหลุมกลบหัวผมไว้ ที่ใต้ต้นสำโรงข้างเมรุเผาศพ ส่วนท่อนลำตัวที่เขาโยนทิ้งน้ำ พอได้3 วัน ก็ไปโผล่ขึ้นอืดลอยอยู่แถวบางปะอิน และถูกนำขึ้นเผาเป็นศพไม่มีญาติที่วัดแห่งหนึ่ง ปีศาจเจ้าหาญได้เล่าถึงคนทั้งสอง ที่ฆ่ามันเพิ่มเติมให้ฟังอีกว่า พวกคนใจร้ายทั้งสอง หลังจากที่ฆ่ามันแล้ว ก็ลอยนวล รอดมือกฎหมายอยู่ต่อมาถึง5 ปี แล้วทั้งสองก็เกิดอุบัติเหตุรถคว่ำ ที่ทางสายอยุธยาวังน้อย ดับอนาถทั้งคู่ ผีหัวขาดไอ้หาญได้พูดกับหลวงพ่ออ่องในตอนท้ายว่า สำหรับหัวของผม ที่หลวงพ่อขุดขึ้นมา ถ้าหลวงพ่อจะนำไปเผาก็คงไม่เข้าที และไม่เกิดประโยชน์อันใด เพราะส่วนลำตัวของผม ชาวบ้านแถวบางปะอินได้เผาไปแล้วเมื่อ15 ปีก่อน เอาเป็นว่าผมถวายหัวกะโหลกของผม ให้หลวงพ่อไว้ใช้ เป็นที่เจริญกรรมฐานก็แล้วกัน ผีหัวขาดเจ้าหาญกล่าวจบ ก็ก้มลงกราบหลวงพ่อ3 ครั้ง แล้วก็ถอยห่างหายวับไป เนื่องจากหลวงพ่ออ่อง ท่านจำภาพ พร้อมทั้งคำพูดบอกเล่าของปีศาจเจ้าหาญได้อย่างแจ่มชัด ดังนั้นวันหนึ่ง หลวงพ่อก็ชวนผมดันด้นไปสืบหาต้นตอ ตามตำบลบอกเล่า ของวิญญาณเจ้าหาญถึงถิ่น คือที่ตำบลทับคล้อจังหวัดพิจิตร จากการสอบถามญาติโยมคนเฒ่าคนแก่แถวนั้น ไม่ทราบว่าเจ้าหาญยังอยู่หรือตาย เขาบอกเพียงว่าเจ้าหาญได้หายจากบ้าน เข้าไปทำงานในเมืองกรุง เมื่อครั้ง15 ปีก่อน และหายสาบสูญไม่ได้ข่าวคราวของมัน จนกระทั่งบัดนี้ พอชาวบ้านได้ทราบข่าวเจ้าหาญ ตามคำบอกเล่าของวิญญาณของมันผ่านทางหลวงพ่อ ทุกคนที่ได้ฟังถึงกับสลดใจ และแปลกใจในข่าวนั้นไปตามๆกัน